อย่าเที่ยวไปเล่นเด้อผีถ้วยแก้ว มันอันตราย ยิ่งในสถานที่ร้าง ตัวดีเลย
วันนี้ GankGuaPee จะมาเล่นการละเล่นโบราณนะครับเขาเรียกว่าผีถ้วยแก้ว สถานที่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย เป็นสถานที่ร้างแห่งหนึ่งแต่ผมไม่บอกนะครับว่าอยู่ตรงไหน มีคนแนะนำมาบอกว่าใครที่ผ่านมาแถวเนี้ยจะเจอดีทุกคน เจอดีแบบที่เขาบอกเจอเป็นตัวใช่ไหมสลันทู
ใช่
วันนี้มีพี่นิวกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นิวมาช่วย
อ่าครับ
ปกติผีถ้วยแก้วเนี่ยเขาจะเล่นกันสี่คน แต่ที่เนี้ย เราไม่ครบสามคนก็ได้ เพราะผมเคยไปถามคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านแล้วเขาว่าเล่นสามคนก็ได้ ไม่มีปัญหา
เราจะปักธูปเก้าดอกนะครับเราจะท้าทายโดยการปักกับหัว
อ่าแล้วก็
เราจะมีโรยเกลือด้วย
อ่าแล้วก็จะมีโรยเกลือ โรยเกลือรอบๆวงที่เราเล่นเนี่ย คำว่าโรยเกลือเนี่ยเหมือนว่า ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายถ้าว่าผีที่ว่าไม่เฮี้ยนพอไม่แรงพอเนี่ย บอกตรงไม่สามารถเข้ามาได้ ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมเพื่อนพูดหน่อยสิ
น่าจะใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำพิธีกัน พร้อมไหมสลันทู
พร้อมครับ
โอเคเริ่มเลย
ลุย
อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะว่าการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เขาบอกกันมาตามโบราณที่เขาพูดกันมาห้ามเลิกเล่นกลางคัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยมือออกจากแก้ว
ใช่ ตั้งไม่ได้วะ
หาหินมันมาลองไว้
ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเอามือออกกลางคันน่ะอันตรายถึงชีวิตเลยนะเขาบอก รู้สึกว่าเวลาจะออกต้องเขาเรียกว่าอะไรนะทำ
ขอบอกเขาก่อนหรือเปล่า
เออขอบอกออก ผมใช่ไม่ใช่สลันทู
อ่า
พูดผิด
ก็เราจะ
เฮ้ย อ่ะต่อเลยพูดไม่ออกเลยว่ะ ไม่บอกตรงๆผมว่าบรรยากาศได้ไหม
แค่เริ่มก็มาแล้ว ก็ผมจุดธูปแล้วเดี๋ยวจะปักธูปกับหัว ท้าทายเขานะครับ
พอท้าทายเสร็จเราจะเริ่มเล่นกันเลยทีนี้
เป็นความเชื่อโบราณ ปักธูปกับหัวคือท้าทายเขามากนะครับ
เฮียเอาจริงวะ ผมขนลุกเนี่ยตอนนี้ เอาจริงใช่ไหมนี่
นะเอาละ เอาจริงเลยพี่
เอาไงคนละมุม
อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว พวกเราจะเอาเกลือโรยกันนะครับ โรย
รอบวงเลยเนาะ
รอบวงเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคโรยเลยนะ
จัดไปเพื่อน
อันนี้ถ้าผีกระจอกจะเข้ามาไม่ได้นะครับ
มันต้องผีที่เฮี้ยนจริงๆถ้ากระจอกออกไป
ใช่ อืม
บอกเลย
กระจอกปอกเก่งก็ไม่ต้องมานะครับ
อืมต้องงั้นดิสลันถู ตื่นเต้นวะ
ขนลุกเลย
เริ่มเลยเลย โอเคออมละ มา
อ่ะ
เราจะเริ่มเล่นแล้วนะครับก่อนจะเริ่มเล่น เราจะต้องเอาควันธูปเนี่ยให้อยู่ใน
แก้ว
ในแก้วเพื่อความ เฮี้ยนความขลังความท้าทาย เขาเชื่อกันว่าควันธูปจะสื่อวิญญาณ กับผีที่อยู่ในแวกนี้ ว่าให้วนเก้ารอบ
น้องๆอย่าทำตามนะครับ
นี่ไปปักกลับหัวคืนเลยท้าทายต่อ นี่ อ่ะ ทีเนี้ยปกติ คนเล่นเนี่ยก็จะมีสี่คนแต่ว่าสามคนเราก็เล่นได้โดยเราจะท่อง พุทโธทายะวนไปทาง
อ้อม
ทางซ้ายนะ
ใช่
โอเค อ่ะ
ผ่านแล้ว
นิ้วชี้แตะกันเลยทุกคน
แต่ผมจะเริ่มพูดก่อนนะ
โอเคเริ่ม
พุท
โธ
ธายะ
พุท
โท ธา
ยะ
พุทโธ
ทา
ยะ พุท
อีกรอบนึงพุทโธ
ธา ยะ
ขอเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสี ที่อยู่ในละแวก รอบวงผีถ้วยแก้วที่กำลังเล่นเนี่ย อัญเชิญเข้ามาอยู่ใน แก้วนี้ด้วยเถิด
ขนลุกอะ
ถ้ามาแล้ว ให้ไปที่ออ่าง
ไม่ต้องเป็นว่า
ไม่รู้เหมือนกัน จะให้ไปตรงไหนล่ะ
ผมขนลุกอะพี่
ยาวเอ้ยแต่ว่าถ้ามีอะไรอย่า
เหมือนมีอะไร อยู่แถวข้างหลัง
อย่าดึงมือออกจากแก้วเด็ดขาดนะเว้ยบอกไว้ก่อนนะสลันทู
มันมีอะไรอ้อมตัวเราตลอดเลย
อืมกัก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  เอาไงต่อ
มันมันวนไปต่อ
ไอ้เหี้ยขนลุกแล้วเนี่ยเหมือนวุบวับวุบวับด้านหลังนะ
ใช่ เหมือน เหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่เนี่ย
อย่าพูดสิสลัน
ฝนไหม รู้สึกไปเองหรือเปล่า
คนมันจะมาหรือว่าฝนตกปล่อยๆขนาดนี้ไม่น่ามานะเว้ย
เออ
อืม
เสียงอะไรวะ
ท้าทายเขาด้วยไง
กูว่าเราท้าทายแรงไปว่ะ กระเทินมาแล้ว
เหม็นเลยวะ เอาให้สุดเลย
ได้ได้กลิ่นเน่านะเว้ย ได้กลิ่นเน่าไหม
อืมได้กิน
กินแม่งเหมือนซากหมาเน่าเลยอะ
เห็นตัวอะไรตาย
แต่แต่ว่าตอนมา
ไม่ได้กินนะ
ที่แรกไม่ได้กลิ่นนะเว้ยเพิ่งไม่ได้กลิ่นนะเนี่ย
ตายแล้วเจอเดี๋ยว
เนี่ยว่ากูรู้สึกเหมือนอยู่หลังกูตลอดเลยยิบหาย
เดี๋ยวตรงพุ่งเลยเนี่ย เป็นสังกะสีว่ะ
เอาไงดี กูว่าเราเปลี่ยนวิธีเรียนเถอะ ลองผูกตากันได้ไหม
ก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม ปิดตาเลยนะครับ
ให้สลันทูมัดเลยอ่ะ มัดแน่นๆนะครับ
ใช่ครับผมเรียนลูกเสือมา
โอเค
ผมจะมัดเงื่อนที่รอดนะครับ
ต่อไปอาจารย์แอ๊ก็จะปิดตาเหมือนกันนะครับ โดยการเล่นท้าทายละเริ่ม
หูย
ขาแม่งคุกซบมาเปล่าว่าเหม็นที่หมาย
มองอะไรไม่เห็นเลย
ให้ดูว่าเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับผมจะถามว่าสลันทูก่อน กี่นิ้ว
สองนิ้วครับ
นะถูกต้อง นี่เนาะอ่ะ
มามือมา
นะ
แก้วอยู่นี่
เฮ้ยมีใครจิ้มหลังกู
มา
เมื่อกี้มีคนจิ้มหลังกู อ่ะเริ่มเลยนะ
เอายัง
เอาจริงจังแล้วนะครับ
ขอเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ณสถานที่ร้างแห่งนี้ ถ้าท่าน อยู่ละแวกนี้ ขอให้ท่านเข้ามาสิงสถิตในแก้ว ใบนี้ด้วยเถิด ขอดวงวิญญาณที่เจ๋งๆหน่อยนะครับ
ใครคิดว่าเฟี้ยวเข้ามาเลยครับ
โอ้โหยุงกัดนิ้วกูตรงนี้ ถ้ามาแล้วไปอักษรไหนก็ได้ให้ผมรู้ว่าท่านมา มาไหม
แม่งผมเสียวหลังว่ะ
คือตอนเนี้ยยุงกัดกูแต่กูไม่กล้าขยับกูกลัวนิ้วออกจากแก้ว ไม่กล้าขยับเลย อืม มาไหมวะ
ยังยังไม่เคลื่อน
มาเยือนไหมนิว
เฮ้ย
กูเหมือนแตะกูไม่รู้สึกอะไรเลย
ยุงกัด ฝนตกแรงเลย
ใจจริงก็มาแสดงตัว ให้รู้หน่อยสิวะ
สงสัยกระจอกเกินเขาวงภาษาเราไม่ได้
เฮ้ยสลันทูท้าทายไปไงวะ มายังถ้ามาเป็นเพศอะไรก็บอกด้วย เพศหญิงเพศชายแสดงตน
เฮ้ย ผมว่ามัน เริ่มขยับแล้วอ่ะ
มันเลื่อนมันเลื่อนนะเนี่ยรู้สึกมันเลื่อน
เออ
สลันทูไม่ได้ดันใช่ไหม
ไม่ได้ดันนะ
มันอยู่ตัวไหนนะ
พอพาน
ผม พอผ่านไอ้เฮียตุ๊ดเปล่าวะ หญิงนะหรือชายวะ
พอพาน
เขาจะสื่อบอกว่าอะไรวะ
อะไรวะ เออหมายความว่าอะไรวะ พอพาน
พอพานนี่คืออะไร
พอพาน คืออะไรงงวะ
ว่ามันขยับอีกแล้ว
เออไปไหนกัน
ยังอยู่พอพานอยู่
มันจะสื่ออะไรเราวะ
อยู่อะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดันนะเว้ย
เฮ้ยผมไม่ดันครับ
นอนนีน
เด็กไง
หมายความว่าอะไรวะ
คุณเป็นเนนหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่น่าจะใช่นะ นี่ไหนจะมาตายในสถานที่บ้านล่างนี้
เออ
เมื่อกี้นอนเนนนี่ มีนอนเนน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเหี้ยอะไร
เฮ้ย
พี่โน้แกล้งผมไหมเนี่ย
เฮ้ยกูกำลังนั่งตั้งใจดูอยู่นี่
เฮียมากันสามคนเลยนะเนี่ย
มี มีผอพึ่งนี่
ในกล้องเห็นไหมไอ้นิ้วแกล้งไหมเพื่อน
ไม่ได้แกล้งกูนั่งดูอยู่
ไอ้เหี้ย
จะรีกล้องดูก็ได้
ถ้ากูดูในกล้องมึงแกล้งกูตบเปียงนะมึงนะ
ขอฝาเนี่ยกูงงอยู่เนี่ยมันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
ขอ เฮ้ย ขอฝาเมื่อกี้เสียงฝาดีดเปล่าวะ
ฝาดี
เออ
นี่สลันมันท้าทายเขาแรงไป
เฮ้ยผมว่ามันขยับอีกแล้ว
กูงงเนี่ยเฮียตอนเนี้ย
เออเหมือนจะพลิก
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ตัวอะไรเพื่อน
สอเสือ
สองเสือ
มันอยู่แค่ใกล้ๆเนี่ย
สอเสือ
อะไรวะ
มันบอกว่าเราเสือกมานี่กันหรือเปล่าวะ
อืม
อืมตัวแรกเป็นพอพานนอนเนน
พอพานนอนเนนสอเสือ
ฝอฝาสอเสือ
เออก็อักษรไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามัน เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
หอพึ่ง
เจอผึ้งต่อยตายเปล่าวะ คุณอายุเท่าไหร่ณณวันที่คุณเสียชีวิตคุณอายุเท่าไหร่ เฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเฮ้ย
เฮ้ย เลื่อนไปไกลแล้ว
โอ้ยเลื่อนไกลเลยว่ะ ไม่ได้ดันใช่ไหมสลัน
ไม่ได้ดันนะ ไปไหนวะ
ห้า
ณวันที่เขาเสียชีวิตห้าน่าจะห้าสิบ
ห้า ห้าสิบกว่า
ห้ากับสาม
ห้าสิบสาม
โอ้ห้าสามอายุเยอะอยู่นะ
มันคล่อมกันระหว่างห้า ห้าสามเนี่ย
เนี่ย
ห้าสี่ห้าสาม
แต่ว่า
แต่ตอนแรกไปตรงเลขห้า
นี่ขนาดปิดตานี่รู้สึกได้ว่าฝนตกหนักมากแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวตกใจ
เออ ว่าออกก่อนไหม
อะไรวะ
บอก
ออกเลยได้ศูนย์
บอกตรงเนาะเมื่อกี้ ก็ยังรู้สึกแปลก
ใช่แต่แต่มันยังไม่เจออะไรชัดอะ
ๆเออแต่ไม่ได้เจออะไรเหมือนได้ยินเสียง
แต่อืมได้ยินเสียงสองรอบ
ตึ้งสองรอบ แล้วเรา
เนี่ยขนาดมึงคิดตามยังไป กูงงมันไปแต่มันก็ไม่กูก็จับใจความไม่ได้เออ
เราจับความหมายไม่ได้
เรามาสามคน เพราะว่าในกล้องก็เห็นนิวนั่งตรงนี้แล้วแต่เสียงมาจากไหนเราไม่รู้ไง
ใช่
ดังตึงๆแถวนี้เนี่ย
อืม
ก็
แต่ข้างหลังผมมารู้สึกว่ามีอ่ะแต่
แต่กูว่า
ไม่รู้อ่ะ
กลัวถ้าจะเป็นมงเป็นแมวมันคงไม่มาตากฝนถ้าเป็นตัวตัวคงตัวเหี้ยน่าจะมี
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของกลับบ้านนะครับฝนกำลังตกหนักนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนี้ก่อนนะครับ แม่งสุดจริงกูบอกเลย อ่าโอเคเตรียมกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ย เฮียกลับกลับกลับเฮ้ยกูเห็นแป๊บๆ
เห็นไรเห็นไร
เฮ้ยขนลุกเลยไปไปเก็บของเก็บของเก็บของ